นะครับก็สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องนะครับชาวยูทูบคิงผักกางมุ้งครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับแฟนเพจเฟซบุ๊ก อยู่ในรู้จักยาวครับเตียดูดีไปคิงผักกางมุ้ง ไปคลิปนี้ก็พารับชมครับ แทรกเตอร์ครับ D50A ครับท่อซิ่ง แต่คันนี้นี่ เรามาตายกลางก่อนพี่น้อง ตายกลางก่อนนี่ยังไกลต่อเดิมนะครับ โอ้โห ยังงามมาก <laughs> ไม่เกี่ยวผิดพี่น้องเกี่ยวผิด นี่ครับ ท่อซิ่งนี่ ใส่กลับคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาลั่นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตอดไปตัดปลายพี่น้องตัดปลายต้อนะครับ มาถึงก็ลั่นพี่น้อง โอ้ ใส่ต่อเดิมครับกลับคืน เดี๋ยวไปน้องลากไปตั้งแผงนะครับ เอาไปจัดข้างถนนครับ นัวหนูเรื่องหมูเรื่อง เอาเลย เดี๋ยวไปรอมาชมกันต่อครับ กับเตี้ยดูดิ ใกล้จะหมดแล้วแปลงนี้ โอ้ ใส่ต่อซิ่งแล้วครับตอนนี้ ล้มไม้ต่อครับ วังโน้นเจองูครับพี่น้อง วังโน้นก็มี130ล้มอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยลากไปจัดพี่น้อง ไปจัดกลางถนนครับเพราะว่า รถเข้าไม่ได้ครับ ดินทรายครับน่วมต้องแปลง วังโน้นก็เจองูเหลือมพี่น้องแต่ว่าเราไม่ไปตายครับผม ดีครับที่เราไม่ไปตายนะ เดี๋ยวนี้นี่งูค่อนข้างจะเยอะ เอาละครับลมมาใช้เกาไปหน้ามาครับ แรงนี้ก็ใกล้จะวัดร้านแล้วพี่น้อง ก็เหลือไม่ถึงไร่แล้วครับ30 ไร่ครับแปลงนี้ ตัดปลายมาใหม่ครับปลายต้อนี่จะสั้นพี่น้อง ปลายต้อจะไม่บานครับ นี่ครับพอลากไปจัดกลางถนนครับ เนี่ยปลาไปทีละ4-5 ต้นพี่น้อง แล้วก็ไปจัดเอาด้านหน้าครับ พี่น้องมียอดต่อร้างนะครับ แกงกะทิครับ ยอดต่อร้าง ตอนนี้ก็เก็บไปถึงริมแดนแล้วพี่น้อง เหลือไม่กี่ต้นแล้วครับ บอยโย ก็อย่าปิดแปลงครับแปลงนี้ นี่ครับใจเก่าควายเกี่ยวได้หมดครับ นี่ครับล้มแล้วก็ลากไปนะ นะครับโอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ